สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ พบกับ ดับหลักสิบล่างนะสูตรที่สี่เลยนะ แต่ว่าซ้ำกันหนึ่งสูตร ก็เป็นสามสูตรก็คิดว่า เราตัดได้ไปสามสิบคู่เนาะ สามสิบคู่ใช่ไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ นะถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะ สูตรนี้อีกหนึ่งสูตรก็ได้อีกสิบคู่นะ ค่อยๆตัดค่อยๆเล็มค่อยๆเลาะไปนะครับ ค่อยๆคิดอาจารย์จะค่อยๆคิดเพราะที่แล้วเนี่ยที่จริงบนก็ถูกนะแต่ว่าผิดไปแค่สูตรเดียวคือ เด่นหน่วย ดับหน่วยหกอ่ะ มันมันมาหกนะมันไม่ดับ แต่อาจารย์ก็เตือนไว้แล้วนะว่ามันมันจะระวังให้ดี บางสูตรนี่ถ้าของคุณเด่นจริงๆนะแต่ชอบมากก็อย่าไปดับมันนะ ไม่มีใครรู้อนาคตจริงๆเรื่องหวยออกนะครับ อาจารย์ก็เต็มที่แล้วแต่ก็ยังเอาตัวรอด ให้กับทุกคนได้นะ สามตัว หน้ารางวัลที่หนึ่งนี่ก็สามหนึ่งเก้านี่ก็ถูกตรงๆนะ มีคนถูกกันหลายคนนะ ก่อนไปพบกับข้อมูลก็ขอเชิญพบกับผู้สนับสนุนรายการ นะครับอยู่ด้านใต้วิดีโอครับ แอดไลน์เข้าไปนะครับสมัครสมาชิกก็เพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีเล่นทั้งวันครับหลากหลายเลย วันนี้เป็นวันที่สองที่อาจารย์ก็ รีบทำข้อมูลให้จนถึงนี่แล้วนะ ก็อยากจะสมัครเป็น วี ไอ พี รายปีก็ได้ครับแอดไลน์ ตามที่ประกาศไปแล้วนะ ส่วนรายเดือนก็สมัครที่ในใต้วิดีโอ YouTube นะครับ นะ โอเคครับไปพบกับข้อมูลได้เลย ดับสิบล่างสูตรที่สี่ งวดที่หนึ่งก็ดับสามออกแปดเก้านะ ดับสามออกแปดเก้า งวดที่สองดับเจ็ดออกศูนย์หก งวดที่สามดับสามออกศูนย์เจ็ด การถูกหวยมันเรื่องยากจริงๆนะครับ ยากยากการคำนวณก็ยากการจะซื้อให้ถูกก็ยังยากอยู่นะบางทีไม่กี่ชุดเองบางคนไม่เอาเลยนะ แปลกใช่ไหม แล้วก็เลขต่างๆนี่สูตรต่างๆนี่ มหัศจรรย์มากๆทุกคนคงจะเห็นนะ อาจารย์ไม่อยากขี้โม้มากครับ เดี๋ยวโม้เรียกป๋าเลย ไม่ได้โม้ครับพูดเรื่องจริงตั้งหมดเลยนะ ว่าช่องนี้ให้เลขครบรางวัลที่หนึ่ง ทุกกระบวนการเลยนะ รางวัลที่หนึ่งสองตัวล่างสี่ตัว สี่ครั้งนะ ผิดบ้างถูกบ้างแต่ว่ามีทางเลือกดีกว่าใช่ไหมครับ เข้ามาช่องนี้แล้วนะ เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนดีกว่า ชุดที่สี่สิบครับ ดับสิบล่างห้าออกสี่ศูนย์นะ สี่สิบเอ็ดครับดับเจ็ด ออกสามห้า สี่สิบสี่ดับหกออกสี่เจ็ด สี่สิบเก้าดับหนึ่งออกหกห้าดับดีมากครับสูตรนี้ตั้งแต่โพสต์มาก็ยังไม่หลุดนะ ร้อยหกสิบงวดแล้วเนี่ย ยังไม่ผิดสักงวดเดียวเลยนะ สุดยอดสูตรมาแล้วครับ ดับมาร้อยหกสิบงวด ห้าสิบสองครับดับหนึ่งหลักสิบออกแปด หก โอ้ยอาจารย์ง่วงอีกแล้วนี่เป็นอะไรไม่รู้เริ่มอัดทุกทีเลยนะ อืม หกสิบเอ็ดครับดับสี่ออกสองเก้า พยายามทนทนให้จบก่อน โอ้ยแว่นตาก็เคลอะโอ้ยเช็ดแล้วนี่วันนี้เนาะ ล้างแล้วหกสิบสองครับดับเจ็ดหลักสิบออกแปดสอง ดูดีๆนะครับสูตรทุกสูตรนี่แม่นมากๆดับอยู่ ดับอยู่ ถ้ามีอะไรผิดปกติอาจารย์ก็จะเตือนนะ แปดสิบเอ็ดครับดับสองออกศูนย์สอง แปดสิบแปดดับเก้า ออกสองสาม เก้าสิบเอ็ดครับดับเจ็ดออกสี่หก เก้าสิบสามดับเจ็ดออกแปดหก วันที่ร้อยสิบห้าครับดับ แปด ออก ห้าสามนะ ร้อยสามห้าครับดับหก ออกหนึ่งสี่ ร้อยสามเจ็ดดับสองออกหนึ่งเจ็ด ร้อยสี่สิบสามดับห้า ออกเก้าศูนย์โอ้ยง่วงแย่เลยง่วง เป็นเรื่องแปลกมากๆหรือมันไม่อยากให้โพสต์ข้อมูล แล้วที่สิบหกครับดับแปดหลักสิบออกเก้าห้ามันทำให้อาจารย์เบลอง่วงจะเดี๋ยวเขาจะลืม โอ้แปลกจัง หกดับออกแปดสอง อืม ร้อยห้าสิบเอ็ดกับศูนย์ดับสิบออกเก้าสอง ร้อยห้าสิบสองดับเก้าออกสามศูนย์ ร้อยห้าสิบสามดับสองนี่ ออกห้าเจ็ดวันที่ห้าสิบเจ็ดดับหนึ่ง ร้อยห้าสิบห้าครับดับสองออกศูนย์สาม เอาถึงแล้วนะ ร้อยหกสิบดับสี่นะครับออก ศูนย์สองนะร้อยหกสิบเอ็ดดับสอง ว้า เอาปากกว้างเลย อือหือแย่แย่จัง ง่วงจัด อ่า วันที่ร้อยหกสิบเอ็ดครับดับสอง ออก นี่ ดับสองมีคู่ไหนบ้างเออเดี๋ยวบางคนงง ฟังดูก่อนครับ ครับดับสองล่างนะ ดับสองคู่ดับคือสองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหก สองเจ็ดสองแปดสองเก้าครับนี่คือดับคู่ล่างนะ ตามสูตรอาจารย์ที่มันดับนะแต่ว่าไม่รู้มันจะพลาดเมื่อไหร่ครับมันต้องมีสูตรที่พลาดนะสูตรนี้สูตรนี้ยังไม่เคยพลาดนะร้อยหกสิบงวดครับ เนี่ย ยังไม่เคยพลาด ท่านที่ต้องการเข้า วี ไอ พี รายปีนะ ห้าพัน เป็นรายปีเก่านะครับก็ แอดไลน์มาเลยครับ ส่วนรายเดือนหกร้อยแฟนพิเศษนะครับสมัครได้ที่ ผ่าน YouTube ได้เลยครับ คลิกที่สมัครใต้วิดีโอนะครับ ใต้วิดีโอ เราได้เลขดับไปแล้วเนาะ สามสิบคู่แล้ววันนี้ โอเคครับก่อนจากกันก็พบกับผู้สนับสนุนอาจารย์แอดนะครับอยู่ใต้วิดีโอ นะครับใต้วิดีโอ ท่านที่สมัคร วี ไอ พี แล้ว สมัครไม่ผ่านก็ทำยังไงดีครับดูฟรีไปก็ได้ครับ เพราะอาจารย์ก็จะ เสนอให้อยู่นะครับ เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละครับเป็นห่วง วันนี้มีทีเด็ดครับบนล่าง ข้อมูลดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยวันนี้ ก็ต้องทยอยแบ่งปันกันไปครับ ช้าเร็วตามสเต็ป ตามเลเวล ระดับ นะ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ